ก็ใส่น้ำตาลไปนะคะ น้ำตาลที่เตรียมไว้เนาะแล้วก็น้ำมะขามที่เตรียมไว้ คนให้น้ำตาลละลายก่อนเนาะเดี๋ยวใส่น้ำปลาไปช้อนเดียวนะคะ ช้อนปลาปลาร้านัวใส่หนึ่งทัพพี ทัพพีไปเลยไม่เป็นไรยังไงก็ไม่เค็มนะคะ อ่า ใส่ปลาร้านัวไปอีกหนึ่งทัพพีนะคะเพราะว่า มันยังจืดอยู่นะคะแล้ว แกงส้ม กวางตุ้งฮ่องเต้ สดจากสวนเลยนะคะ เมนูตามมีตามเกิดของครูพรนะ มีอะไรก็ทำอันนั้นแหละนะคะ เป็นไงคะ แกงส้มครูพรเป็นไงบ้าง แกงส้มกวางตุ้งฮ่องเต้ สูตรบ้านสวนนะคะ เป็นไงคะ อร่อยเชียวนะคะ นัวเลยนะคะ แกงส้มใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะนัวนัวทุกคนอร่อยมาก วันนี้เราจะนำเสนอเมนูแกงส้มนะคะทุกคน เห็นกวางตุ้งฮ่องเต้ครูพรไหมเนี่ยถอนมาจากแปลงสดสดเลยนะคะเราจะแกงใส่ ปลาทูนะคะแล้วก็ เครื่องแกงมีอะไรบ้างพริกแห้งพริกสด หอมกระเทียม อะไรนะขมิ้น
กระชาย
แล้วก็กระชายนะคะนี่กระชายกำลังขูดอยู่นะคะทุกคนยังไม่เสร็จเอามาแง่งหนึ่งอีกสองแง่งกำลังขูดนะคะใส่กะปิน้ำตาลปี๊บน้ำมะขาม น้ำปลาหน่อยหนึ่งแล้วก็ที่ลืมไม่ได้นี่เลยนะคะ ลุงป้าปลาร้านัวสูตรสองค่ะครูพรจะเหยาะใส่ด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความนัวนะจริงๆแล้ว เขาไม่ใส่กันนะคะแต่ว่าเราอยากจะได้ความนัวนิดนึงเนาะ
แซ่บ
ปะเราไป แกงกันดีกว่าทุกคนยังยังขูดกระชายอยู่นะคะ
โขลกก่อน
ยังขูดอยู่ตำเครื่องแกงแล้วนะคะ มองเห็นไหมอ่ะ เอาเอาอยู่นี่อยู่นี่เอาตายละ <laughs> กล้องไม่เห็นอ่ะ เราก็จะใส่พริกไปแล้วนะ ใส่พริกไปก่อน ใส่พริกไปก่อนเนาะตำพริกก่อนแล้วกันเนาะ ตำพริกก่อนเด้อ พอดี พอดีพี่สาวเดินไปไหนไม่รู้ จะให้พี่สาวเป็นมือตำให้ ไปละไปละ เดี๋ยวนะ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ก็ใส่หอมเลย ต้องค่อยๆเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะคะ ต้องให้มันบุบก่อน ไม่งั้นมันจะกระเด็น นี่ นี่ ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะกระชายแล้วก็ขมิ้นด้วยนะคะ
เดี๋ยวล้าง
ควันก็จะตำเนาะ อันนี้อันนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามันต้องตำ ผักใส่ทีหลัง แล้วก็จะใส่ปลาลงไปแล้วนะคะเพราะว่านี่ละเอียดแล้วนะคะ ใส่ปลาลงไป พอดีแขนสั้นนะคะ ใส่ปลาลงไปแล้วก็ แล้วก็โขลกต่อนะคะ เดี๋ยวควรจะไปละลายเครื่องแกงแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ใส่ผักให้พี่สาวล้างผักให้ตอนนี้นะคะ แกงแล้วเด้อแกงแล้วเด้อ ใส่น้ำล้างครกไปแล้วนะคะน้ำนะคะ ใส่น้ำลงไป ควรจะทำน้ำเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะกินผักบุ้งต่อไปอีกนะคะปิดฝาไว้รอเดือดก่อน เตรียมไว้แล้วกวางตุ้งฮ่องเต้เครื่องปรุง รอแป๊บหนึ่งเด้อ เดือดแล้วเราจะปรุงรสแล้วนะ เราจะปรุงรสแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลไปนะคะ น้ำตาลที่เตรียมไว้เนาะฟืบ เอ่อแล้วก็น้ำมะขามที่เตรียมไว้ ฟืบนะคะ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฟอนขอคนก่อนนะคะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนเนาะแล้วเราแล้วเราค่อยแล้วเราค่อยใส่ อ้าวอ้าวลืมใส่น้ำปลา เดี๋ยวใส่น้ำปลาไปควานเบื้องต้นใส่ช้อนเดียวนะคะ ช้อนเดียวกลัวจะเค็ม กลัวจะเค็มเดี๋ยวเราจะใส่ลุงป้าปลาร้านัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไอ้นี้ก่อน เพราะว่าน้ำตาลยังไม่ละลายนะคะคนก่อนนะคะ น้ำตาลยังไม่ละลายอ่าอ่าให้ให้ให้พี่สาวว่างแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่สาวแกงนะคะ เพราะเมื่อกี้น้ำตาลเป็นก้อนมันยังไม่ละลาย เดี๋ยวคนให้น้ำตาลละลายเดี๋ยวจะใส่ลุงป้าปลาร้านัวแล้วก็ชิมนะคะ เบื้องต้นลุงป้าปลาร้านัวใส่หนึ่งทัพพี ทัพพีไปเลยไม่เป็นไรยังไงก็ไม่เค็มนะคะ อ่า อ่าแล้วเสร็จแล้วเราค่อยเราค่อยชิมนะคะ คนไปก่อนนะคะคนไปก่อน ชิมนะคะให้พี่สาวชิม อ่าจืดอยู่นะคะเราเราต้องเติมเกลือลงไปนะคะถ้าจืดเนาะใส่เกลืออีกหนึ่งช้อนชานะคะ พอพอเดี๋ยวมันจะเค็ม ใส่ไปอีกหนึ่งทัพพี ใส่ปลาร้านัวไปอีกหนึ่งทัพพีนะคะเพราะว่า มันยังจืดอยู่นะคะ
อืมนัวแท้
อ่าชิมรสแล้วใช่ไหมชิมรสสุดท้ายแล้วนะคะโอเคแล้วนะใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาใส่ปลาร้าอีกสามช้อนสามทัพพีนะคะทุกคนนัวแท้แน่นอนนะคะ เราจะใส่ผักเลยนะคะใส่ส่วนก้านไปก่อนนะคะ นี่ใส่ส่วนก้านไปก่อนนะคะเพราะว่ากลัวว่ามันจะกลัวว่ามันจะแข็งเกินไปนะคะ โอเค โอเค โอเคแล้วนะคะ อ่าโอเค สุกสุกนะคะแต่ยังไม่เปื่อยไม่เป็นไรเราก็จะใส่ส่วนใบลงไปแล้วเด้อ ใส่ส่วนใบลงไปแล้ว แกงส้ม กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะทุกคน สดจากสวนเลยนะคะ นี่คือสูตรบ้านสวนนะคะเมนูตามมีตามเกิดของครูพรนะ มีอะไรก็ทำอันนั้นแหละนะคะ เป็นไงคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะที่มีให้นะคะ ช่องพรสายที เอส ซี ที พี ดูโดยตลอดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทิ้งหัวใจให้ครูพรสามดวงแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ครูพรด้วยเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะ แกงส้มครูพรเป็นไงบ้าง แกงส้มกวางตุ้งฮ่องเต้ สูตรบ้านสวนนะคะ เป็นไงคะ อร่อยเชียวนะคะ นัวเลยนะคะ แกงส้มใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะนัวนัวทุกคนอร่อยมาก